แต่หม้อๆนี้จะตัก
หม้อไหน
เล้งมีสองหม้อ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง
ตักหม้อใน
หม้อนี้
ย่า
ได้
ได้แต่ห้าม
ชีกกอกนะคะ
หม้อใน
ตักหม้อนี้
หม้อนี้
นี้
เอาไว้ก่อน
ก็พ่อครัวนะคะ
อืม
กลับมาจากกทมนะคะ เข้าครัวทันที
ย่าก็ทัน
อืมโอ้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 อย่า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 
อืมพ่อ อะไรนะ พ่อครัวสั่งตรงมาจากกทม
สลัดสลัดสลัดป๊อก เสือหิวนะย่า
หิวสิยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยเนี่ย
เสือหิวเหรอ
เออเออ
กินเร็วๆแล้วก็ไปรับเด็ก เด็กโทรมาแล้ว
นี่ก็จะนั่งกินบนรถนะเนี่ย
เออ
เหรอ
เออกินไปบนรถเลยนะเนี่ย แต่เราจะทำ
ไม่ไป
เด็กโทรมาแล้วบอกว่าใครมารับ
แบบแห้งเราไม่ได้ทำแบบน้ำ
เออ
เราจะทำแบบแห้งเพราะถ้ากินถ้าทำแบบน้ำเดี๋ยวมันจะหก
เออ
เดี๋ยวเราจะเปียกมาลอกมาแลกเลอะเทอะไม่ได้ไม่ได้
เสือหิวแล้วตอนนี้ จะนั่งกินกับรถนั่งไปกับรถแล้วก็กินไป
หิว
แล้วก็ตักอะไรนะ
ด้วย
ตักตักเล้งใช่ไหม
อืม
พอเนื้อไปเปื่อย มันลอยอ่ะมันลอยอ่ะมันลอยอ่ะ
เอา
เล้งมันลอยได้อ่ะ
อืมฟองน้ำ
นี่ชิ้นนี้ที่เราชอบกินพอดีด้วย
อืม
เอ็น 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 ลอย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  มันลอยอีกแล้วอ่ะมันไม่อยู่กับที่เนี่ย
ตีนไก่ก็เอาได้นะอันเนี้ยแต่ก้นเล็กเนี่ย เนี่ย
มันลอยอีกแล้วมันลอยอีกแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยว
มันลอยมาใช่ไหม
ไหนอ่ะ
มันจะบุกไม่รู้อ่ะ
ตีนตีนเจอแล้วเจอแล้วอืม
โอ้จะไม่เอาน้ำ
ใช่
แห้งแห้ง
เอาแห้งๆ
ไปเอาอะไรปุ๊
เพราะว่าจะกินบนรถไปเลย
ห้าผัก
พูดเอาอะไรนะไปเก็บผักอ่ะ
เอาผัก
อืม
อืมนี่แหละมันมัน ชิ้นนี้มันมันมัน ได้แล้ว
ได้
ไปแล้วทุกคน
อ้าว ไม่เอาเส้นไม่เอาอะไรเหรอ
โอ
อืมไม่เอา
้
ก็จะเอาข้าวไงเอาข้าวโปะไป
ชอบกินหัวกะทิ
เอาข้าวโปะไป
เออ
นะเอากล้องมาทางนี้หน่อยจะดูว่าตักข้าวยังไง
อันนี้ก็
พา เอฟ ซี มาดูเสือพาไปกินข้าวตรงนี้หน่อย ช้อนอยู่นี่ เดี๋ยวก็โปะข้าวไปแบบนี้เหมือนอาหารญี่ปุ่นไงเขาจะกินแบบนี้แหละ
อ๋อ
อืม อันนี้คือสมมุติว่าเราเป็นญี่ปุ่นแล้วกัน
อืม
อ่า อันนี้เป็น เป็นอ่าช่อง YouTube ญี่ปุ่น
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
เสือบอกอะไร
แต่บังเอิญ
ทีนี้เราก็จะปรุงนิดนึง เพื่อความอ่าแซ่บนัวนะฮะใส่ไหนอ่ะ
นี่แหละสามอันนั่นแหละ
พริกโอ้นี่ ใส่พริกไปนิดนึง
อืม
อืม
จะได้มีสีสันอืม
อ๋อใส่น้อยเถอะเนาะ
ทีนี้แหละเดี๋ยวเผ็ด
ใจน้อยแต่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเผ็ด
เนอะ
เดี๋ยวก็ใส่ถั่ว
ใส่ซอสราดหน่อย
อะไรนะ
ซอสซอส
ซอสแดงๆเนี่ย
ซอสอะไรอ่ะอ๋อไม่กินไม่กิน นี่แค่นี้ก็สวยอร่อยแล้ว
อ๋อ
มันร้อนอยู่เดี๋ยวไปก่อน
อ่ะ
อ่ะไปแล้ว
อ่ะปิดแล้ว
อ่ะต่อมาเป็นน้องปรุ
น้ำปรุเหรอ
น้องปรุ น้องปรุ
อะไรนะปุ๊กกะปิเราก็คุกกะปิ
อ่ะตอนนี้ลุงฟื้นมาทำไม
พ่อยังอยู่อีกถ้วยนึงนะพ่อ
เอาอีกไหม
อีหยังอีกถ้วยหนึ่ง
บอกให้กินคนละสามถ้วยต่อวัน
เบิ้ล
โอ้ ตายเลย
คนละสามถ้วยต่อมื้อ
ฮะ ลุงฟื้นบอกว่าอยู่กับลุงไม่มีวันผอม
ตายแล้วมันอยู่ที่ที่เราเองจะกินหรือไม่กิน
ใช่ไม่มีวันผอม
ไปแล้วนะคะ เสือไปไหนอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็รู้ว่ากลับมาจะมีไผมา
เอาล่มไปไหนลุง เอาล่มไปไหน อ๋อลงมาจากที่ต่ำลงมาอยู่ที่ต่ำแล้วบ่ ไม่ได้ยินจ้อย
ไปรีบ
ไปรีบ
โป๊ะพริกนี่เราต้องใส่อะไรมันถึงจะใบจะไม่หงิกวะ
ๆว้ายหนูจะไปรู้ไหม
ๆมันก็จะมีปุ๋ยนู่นถามผู้เชี่ยวชาญหมุนดูใบนะ
ถามผู้เชี่ยวชาญเลยเนาะ
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนะกำลังถ่ายใบอยู่นะ
ผู้เชี่ยว
ผู้เชี่ยวชาญนะ
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วหนีมันกัน
แดดใช่ไหม
ผู้เชี่ยวชาญนะนน
เมื่อยแล้วใช่ไหม
อืมผู้เชี่ยวชาญกำลังไปดูอยู่
ไม่ไหวแล้วหนีเหมือนกันอย่างนี้
อ่า
เมื่อก่อนย่าบอกว่าอะไรนะ
อืม
ไปฐานฐานย่าตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วย่าเหมือนกันไหวกว่าคนถ่าย
ใช่ อาชีพเราแต่เก่าก็เสียหญ้านี่ละ
อืม
ผู้ผู้เชี่ยวชาญน่ะไปเชี่ยวชาญแล้วไปดูแล้วผู้ ตื่นนอน
ความลงอย่างนั้นบ่ได้
เอาวางไว้ก่อน
จะไว้เขาให้แม่ดา แม่ดาเขาบอกว่าต้องใส่ลูกชิ้นให้แก
แกไม่กินลูกชิ้นป่ะ
แกบอกไม่มีฟันเคี้ยว
ใส่กี่ลูกไปทำบ้าน
สี่ลูก
ใส่สี่เลย
ลุงบอกอัดแน่นไปเลยกินไปเลยกินอะไรกินไปเลย
แล้วแต่เรากินรสถ้า
จับกินกินไปเลย
ปุ๊กินได้เอาใส่เยอะๆรส
แต่ถ้าเราขายก็มันอีกอีกอย่างนึงนี่เรา
พอละ
อืมแต่นี่เรากินเอง
กิน
ถ้าเราขายใส่กี่ลูก
สาม
สามลูก
อืมอันนี้เรากินเองแล้วแต่เรา
สิบลูกก็ได้แล้วแต่กระปุกกะปิ
โอ้ย แล้วแต่กับปุ๊ก็ไม่
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะจ๊ะ
เออแล้วแต่ปุกกะปิจะกินกี่ลูก แล้วก็โอ้
อ่ะกระปุกกะปิ
ย กางเกงใส่ไม่ได้
นี่ใส่ ห้า เอ็กซ์ แอล แล้วนะ
เหรอ
พี่แอนถามว่าผอมเหรอเปล่าหนูไม่ได้ผอมหนูเพิ่มไอ้นั่นหนูเพิ่มไซส์กางเกง
ใช่
เหรอ
เห็นหนูดึงขากางเกงเห็นไหม
อ้าวเสือรีดจนลืมเสื้
ไม่เป็นไรนั่งในรถ เราก็ใส่
อย่าจะทิ้งเหรอ
ไม่
อ๋อใส่น้ำมะพร้าว
เสียดายเสียดายเพราะดูดอันนั้นไวโพด
ฮะ
เอาน้ำเอาไวโพด
อันไหนเนื้อเปื่อยอันไหนทางไหนนะ
อะไรไม่ได้เอาก้นหม้อได้ แต่ถ้าถ้าจะตักไอ้นั่นนะเอาเอานั่นได้เด้อ
ทางนี้อยู่บ่ ฝั่งนี้
เออ แต่น้ำก็ก้นกระดูกเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้เราจะเอาทุกวัน
ไปไหนแล้วผู้เชี่ยวชาญพี่
เดี๋ยวไปพูด
เมื่อกี้นี่ไปแล้ว
สัมภาระอยู่สัมภาระอยู่
อ่าน้อง
ก็ปิ๊ก
อ่าโอ้
นี่ไงพอแล้ว
แน่นมากเลย
แน่นๆนะคะเรียบร้อย
แน่นแน่น
นี่แหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครกินใครได้นะคะใครไม่กินก็ไม่ได้นะคะ
ไปกินใครได้วันนี้
ใครกินใครได้
เส้นเรียบร้อย แล้วเราก็
ได้อะไรก็ได้กินนะย่า
เราก็เห็นกระปุกกระปี้
อ่าใครกินใครได้
ได้กินไงไม่ใช่ได้อย่างอื่น
กะปิ
นี่ไงเครื่อง
อย่างที่เยอะ
อ่าใช่
เคียง นี่
จัดเต็มค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยงแล้วเราก็กินกันค่ะ
มีน้ำส้ม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะอ้าวใส่เยอะมากเลย พริกชอบพริกชอบเปรี้ยวเหรอ
ชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ